เดี๋ยวพรเพชร ส.ราชภูมิ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ราชภูมิ
ก็อยู่แถวหนองจอกมีนบุรี
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
พวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15
สูงเท่าไหร่
166
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขา
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่านี่เนี่ยเพชรสิงห์ขอนเจอมาล่าสุดเลย
ครับ ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
114
114วันนี้ต่อย111อ๋อวันนั้นปล่อยกันไปต่อย
ครับ
วันนั้นชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ขาดครับ
อ๋อขาดเลยแต่วันนี้มาให้เขาแก้มือ คิดวันนี้เขาแก้มือเราได้ไหม
ไม่ได้
เขามวยสไตล์
มวยหมัดครับ
วันนี้ต่อย111เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุด8ครับ
ก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
40 กว่า
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนลพบุรีเป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่นะครับ
ขอโชคดีก่อนครับ